มูลค่าที่แท้จริงของเงินนั้นคืออะไร ทำไมคริปโตเคอเรนซีถึงมีความผันผวนค่อนข้างสูง เรามาฟังคำตอบกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณมาพบกับเรื่องเล่าดีๆมีสาระและก็ให้แง่คิดที่สำคัญนะครับ ใช้เวลาไม่นานจนเกินไปสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับผมเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนนะครับจำเป็นต้องใช้มันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเงินนั่นเอง ในปัจจุบันนะครับผมมีเงินตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างกลายมาเป็นที่นิยมครับที่เขาเรียกกันว่าคริปโตเคอเรนซีแต่ก่อนที่จะพูดถึงคริปโตเคอเรนซีครับเรามาพูดถึงเงินที่เราใช้อยู่ปัจจุบันก่อน ทุกคนรู้ไหมครับว่ามูลค่าที่แท้จริงของเงินนั้นมันคืออะไร คำตอบของ มูลค่าที่แท้จริงของเงินครับเดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังครับผม ถ้าสมมุติว่าผมหยิบแบงค์พันขึ้นมาหนึ่งใบนะครับแล้วก็ถามทุกคนว่าธนบัตรใบนี้มีมูลค่าเท่าไหร่คำตอบแบบไม่พลิกโผนั่นก็คือ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับผมคนไทยนะครับทุกคนรู้ข้อนี้ดีเพราะนี่คือสกุลเงินหลักของชาติเรานี่คือสกุลบาทและแบงค์สีเทาใบนี้ครับก็มีมูลค่า หนึ่งพัน บาทตามกฎหมายของประเทศไทยแต่ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ครับธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาประกาศว่าธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทที่ผมถืออยู่เนี่ยจะถูกยกเลิกทั้งหมด แบบนี้แบงค์พัน ที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ยจะเหลือมูลค่าเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับมันจะเหลือเป็นศูนย์ทันที ที่ยกตัวอย่างแบบนี้ครับเพื่อที่จะให้เห็นถึงมูลค่าที่แท้จริงของเงินตราที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับผมแท้จริงแล้วครับมันไม่ได้มีมูลค่าอะไรเหมือนดังที่มันมีจริงๆครับ มันเป็นเพียงมูลค่าที่ได้รับการยอมรับจากทุกคนต่างหากมันถึงมีมูลค่า แบงค์พันนะครับมีมูลค่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับจากทุกคนว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมเป็นคนที่ตีพิมพ์และบอกว่านี่คือเงิน หนึ่งพัน บาท ที่ใช้ในประเทศไทยแต่ถ้าวันหนึ่งนะครับมันจะไม่มีมูลค่าเลยถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกว่าไม่ใช้มันแล้วนะ จริงๆแล้วครับค่าเงินทุกสกุลทั่วโลกครับก็เป็นแบบเดียวกันเพราะว่าได้การยอมรับครับจากคนอื่นๆมันเลยเกิดเป็นมูลค่าขึ้นมา ยิ่งค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก มันก็เลยยิ่งมีมูลค่ามาก ส่วนสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเองครับสาเหตุที่เราเห็นว่า Bitcoin ครับที่เป็นหนึ่งในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีราคาที่มันไม่แน่นอนนั่นก็เป็นเพราะว่าการยอมรับของ Bitcoin ครับแปรผันไปตามจำนวนคนที่ยอมรับมันนั่นเอง ในตอนแรกครับ Bitcoin เนี่ยมีราคาแค่ มีราคาแค่ไม่กี่พันบาทครับแต่พอมาดูตอนนี้ครับหนึ่ง Bitcoin มีราคาถึงล้านกว่าบาทนะครับซึ่งมันแตกต่าง ซึ่งมันแตกต่างกันอย่างมหาศาลนะครับนั่นเป็นเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยคนที่ยอมรับมันนะครับแล้วก็เอามันไปใช้เนี่ยมีจำนวนน้อยมากนั่นเองแต่พอมาในปัจจุบันนะครับคนที่ยอมรับและให้การยอมรับ Bitcoin นะครับมีจำนวนมากขึ้นมหาศาลนั่นเองครับมันก็เลยมีมูลค่ามากขึ้น ลองสมมุตินะครับ ถ้าสมมติว่าผมเกิดสร้างเงินขึ้นมาสกุลหนึ่ง อาจจะชื่อว่า Bcoin ก็ได้ครับ สร้างเองใช้เอง คิดว่ามันจะมีมูลค่าหรือเปล่าครับ คำตอบก็คงจะไม่มีใช่ไหมครับผม แต่ถ้าในทางกลับกันครับ ผมสามารถหาคนเอามาร่วมใช้ด้วยเนี่ยใน Bcoin เนี่ย หรือไปบอกว่าสามารถเอาเงินของผมไปจ่ายที่ร้านนู้นร้านนี้ได้ Bcoin ของผมก็จะมีมูลค่ามากขึ้นตามนั่นเอง ถ้าใครอยากเห็นภาพง่ายๆครับ ลองคิดถึง Stamp เซเว่น ก็ได้ครับ Stamp เซเว่น เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช้ใน เซเว่น เนี่ย มันก็จะไม่มีมูลค่าอะไร แต่มันใช้ใน เซเว่น เนี่ย มันก็กลับมีมูลค่ามากขึ้นนั่นเอง นี่นะครับ เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมค่าเงินคริปโตเคอเรนซีมันถึงมีความผันผวน นั่นเป็นเพียงเพราะว่ามีแค่เพียงคนกลุ่มเล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่กี่คนนะครับที่ให้การยอมรับมัน ค่าเงินนี้มันก็เลยเปรียบเสมือนสระน้ำเล็กๆครับที่มีคนอ้วนคนหนึ่งกระโดดลงไป แรงกระเพื่อมที่ว่า แรงกระเพื่อมเวลาที่มันมีก็ต้องเยอะมากขึ้นตามไปด้วย แต่ถ้าวันหนึ่งครับคนยอมรับมากขึ้นเยอะขึ้นนะครับจากสระเล็กๆมันก็กลายเป็นมหาสมุทรเด็กอ้วนคนเดิมกระโดดลงไปในสระนะครับแรงกระเพื่อมมันก็จะแทบจะไม่มีอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ที่จริงแล้วปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนอกจากความเชื่อมั่นนั่นก็คือจำนวนคนของการใช้งานนั่นเอง ยิ่งจะมีจำนวนคนการใช้งานมากขึ้นเท่าไหร่นะครับผม มูลค่าของเงินสกุลนั้นนะครับก็จะมีมากขึ้นตามไปเท่านั้นด้วย จริงๆแล้วเนี่ยจำนวนคนที่ใช้งานครับมันมาจากความเชื่อมั่นก่อนเป็นอันดับแรกครับแต่เขาไม่ได้เชื่อมั่นในสกุลนี้เขาก็จะไม่มีทางใช้งานในเงินสกุลนี้โดยเด็ดขาด แต่ถ้าเขาเชื่อมั่นเนี่ยเขาถึงจะนำมันมาใช้งานนั่นเองครับผมนี่แหละครับผมมูลค่าที่แท้จริงของเงินครับเป็นไปตามตัวผันแปรสองอย่างนั่นก็คือความเชื่อของคนและการใช้งานของคนนั่นเอง การที่ค่าเงินมันจะขึ้นหรือจะลงนะครับอยู่ที่ความเชื่อของคนเป็นหลักนั่นเองครับโดยเฉพาะค่าเงินอย่างสกุลเงินอย่างคริปโตเคอเรนซีที่มีหลากหลายสกุลเป็นพันสกุลในปัจจุบันนะครับมันมีค่าตามความเชื่อมั่นและความผันแปรของจำนวนผู้ใช้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับ ลองคิดให้ดีนะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับอะไรที่เราสามารถสร้างมูลค่าให้กับมันได้ไม่ใช่เพียงแค่เงินอย่างเดียวนะครับบนโลกใบนี้ที่แปรผันตามความเชื่อมั่น ชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งตัวตนของบุคคลนะครับก็แปรผันไปตามความเชื่อมั่นของคนแต่ละคนด้วยเช่นกันครับถ้าหากว่าใครชื่นชอบพอดแคสต์นี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe Channel ของผมไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆอย่างนี้ในทุกๆสัปดาห์ครับแล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับมาดูว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ